ถ้าอยากเป็นกองหลังแบบมืออาชีพ วันนี้เรามี สี่ step ง่ายๆ ที่จะช่วยคุณทำได้ไปดูกัน step ที่ หนึ่ง การอ่านเกม การอ่านเกมเป็นสิ่งที่สำคัญ ดูตำแหน่งของเพื่อนร่วมทีม ให้ตัวเองอยู่ตำแหน่งที่สามารถบล็อกทางวิ่งของคู่ต่อสู้ได้ จะทำให้เราได้เปรียบ step ที่ สอง การเข้าแย่งบอล เมื่อคู่ต่อสู้มีบอลให้เรารอจังหวะที่เขาเสียการควบคุม และเข้าแย่งอย่างมั่นใจ แต่ต้องหลีกเลี่ยงการพุ่งเข้าใส่แบบโดยตรง เพื่อลดความเสี่ยงจากการฟาวล์ step ที่ สาม การตัดบอลและส่งต่อ การตัดบอลเป็นสิ่งที่สำคัญ ต้องคิดก่อนเสมอ ตัดบอลแล้วจะให้เพื่อนหรือพื้นที่ที่ปลอดภัย อย่าลืมรักษาความนิ่งเพื่อไม่ให้เราเสียบอลได้ง่าย step ที่ สี่ การสื่อสารกับทีม กองหลังที่ดีต้องสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมเสมอ บอกตำแหน่งคู่ต่อสู้ แจ้งในจังหวะอันตราย ทีมจะได้พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ เพียงแค่ สี่ step นี้ คุณก็สามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นกองหลังแบบมืออาชีพได้ ลองไปฝึกกันดูนะครับ